ยอมรับความจริงจึงพ้นทุกข์ เคยไหมครับ ยิ่งหนีความจริงเท่าไหร่ ใจยิ่งหนักขึ้นเท่านั้น เคยไหมครับ รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ แต่ใจก็ยังไม่ยอมรับ และทุกครั้งที่ไม่ยอมรับ ความทุกข์ก็เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ ขอให้ฟังจนจบ เพราะความจริงหนึ่งเดียวนี้ อาจทำให้ใจคุณเบาลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์เกิดขึ้น เพราะเราไม่รู้เท่าทันความจริง เราอยากให้สิ่งที่ไม่เที่ยง เที่ยง อยากให้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยน อยากให้คนอยู่กับเรา ทั้งที่ความจริงไม่มีใครอยู่ได้ตลอด เมื่อใจฝืนความจริง ใจก็ต้องแบกทุกข์ ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่รักใครมาก ทุ่มเททั้งใจ แต่วันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ความจริงคือใจคนเปลี่ยนได้ แต่ใจเรากลับไม่ยอมรับ เราถามซ้ำๆว่าทำไมเขาไม่เหมือนเดิม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ คำถามเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ความจริงเปลี่ยน แต่ทำให้ใจเราเจ็บลึกลง การยอมรับความจริงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการหยุดฝืนกฎของชีวิต เมื่อเรายอมรับว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นมีเหตุ เมื่อมีเหตุก็ย่อมดับได้ แต่การดับทุกข์ต้องเริ่มจากการเห็นตามความเป็นจริง ไม่เติมความอยาก ไม่เติมความโกรธ ไม่เติมความคาดหวัง ในชีวิตจริง คนที่ทุกข์มาก ไม่ใช่คนที่เจอปัญหามากที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนเสียงาน แต่ทุกข์เพราะคิดว่าไม่ควรเป็นแบบนี้ บางคนเสียคนรัก แต่ทุกข์เพราะใจยังยึดว่าเขาต้องอยู่ เมื่อใจยึด ทุกข์ก็ยืดเยื้อ ถ้าวันนี้เราค่อยๆบอกใจตัวเองว่า นี่คือความจริง มันเกิดขึ้นแล้ว เราอาจยังเสียใจ แต่ไม่จำเป็นต้องทรมานใจเพิ่ม เมื่อไม่ฝืนความจริง ใจจะค่อยๆคคลาย และเมื่อใจคลาย ปัญญาจะเกิด การยอมรับความจริงคือประตูการพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพราะชีวิตดีขึ้นทันที แต่เพราะใจเราไม่แบกสิ่งที่เกินความจริงอีกต่อไป เมื่อใจเริ่มยอมรับความจริงได้แม้เพียงเล็กน้อย ความทุกข์จะไม่หายทันที แต่จะไม่เพิ่ม เหมือนเราหยุดเติมฟืนใส่ไฟ ไฟอาจยังร้อนอยู่ แต่ไม่ลุกลาม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ แต่เกิดจากใจที่เข้าไปยึดเหตุการณ์นั้น เมื่อใจยึดว่าสิ่งนี้ต้องเป็นอย่างที่เราคิด ใจจึงต่อต้านความจริง และการต่อต้านนี้เองคือรากของความทุกข์ ในชีวิตจริงมีคนมากมายทุกข์กับอดีต บางคนผิดพลาดเรื่องงาน บางคนตัดสินใจพลาดเรื่องคน ความจริงคือมันจบไปแล้ว แต่ใจยังวนกลับไปซ้ำๆ คิดว่าถ้าวันนั้นไม่ทำแบบนั้นก็คงดี ความคิดเช่นนี้ไม่ได้แก้ไขอดีต แต่สร้างทุกข์ใหม่ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า อดีตล่วงไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้เท่าทัน การยอมรับความจริงคือการอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่หลอกตัวเอง รู้ว่าเจ็บก็รู้ว่าเจ็บ รู้ว่าเสียใจก็รู้ว่าเสียใจ แต่ไม่เติมความคิดว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ลองดูตัวอย่างของคนที่สูญเสียคนรัก คนหนึ่งยอมรับว่าความตายเป็นธรรมดา ใจเขาเศร้าแต่ไม่แตกสลาย อีกคนหนึ่งไม่ยอมรับ โทษฟ้า โทษดิน โทษตัวเอง เหตุการณ์เหมือนกัน แต่ความทุกข์ต่างกัน เพราะใจหนึ่งยอมรับความจริง อีกใจหนึ่งต่อต้านความจริง การยอมรับความจริงไม่ใช่การตัดความรู้สึก แต่คือการไม่ปล่อยให้ความรู้สึกพาใจหลง เมื่อใจเห็นตามจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ความยึดจะค่อยๆเบาบาง และเมื่อความยึดเบา ทุกข์ก็เบาตาม หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้ายอมรับแล้วจะไม่พยายาม แต่ในทางธรรม การยอมรับคือฐานของปัญญา เมื่อยอมรับความจริงได้ เราจึงรู้ว่าควรแก้ตรงไหน อะไรแก้ได้ อะไรแก้ไม่ได้ และไม่เสียพลังชีวิตไปกับการฝืนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ในทางพระพุทธศาสนา ความพ้นทุกข์ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนโลก แต่เริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองของใจ เมื่อใจเลิกต่อสู้กับความจริง ใจจะว่างพอให้สติและปัญญาทำงาน และตรงนั้นเอง หนทางแห่งความสงบจะค่อยๆเปิดออก
เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงชัดขึ้น เราจะเริ่มสังเกตได้ว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากเสียงในใจที่บอกว่า สิ่งนี้ไม่ควรเกิด คนนี้ไม่ควรทำ ชีวิตไม่ควรเป็นแบบนี้ เสียงเหล่านี้เองคืออวิชชา คือความไม่รู้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัส เพราะมันปิดบังความจริงว่า ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตามความอยากของเรา ในชีวิตประจำวัน ลองสังเกตใจเวลาเจอเรื่องไม่ถูกใจ รถติด งานผิดพลาด คนพูดไม่ดีใส่ ความจริงคือเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว แต่ใจเรากลับเพิ่มความทุกข์ด้วยการคิดว่า ไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลย เพียงความคิดเดียวทำให้ใจร้อน หงุดหงิด และหมดพลัง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อมีผัสสะจึงมีเวทนา แต่ทุกข์จะเกิดหรือไม่อยู่ที่ตัณหาที่เข้าไปยึด ถ้าเวทนาเกิดแล้วรู้ทันไม่ปรุงต่อ ความทุกข์จะไม่ก่อตัว นี่คือเหตุและผลตามธรรม ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือดวง มีคนจำนวนมากทุกข์กับความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง คาดหวังว่าคนอื่นต้องเข้าใจเรา ต้องเห็นค่าเรา ต้องตอบแทนเรา แต่ความจริงคือ ใจคนบังคับไม่ได้ ไม่ความจริงไม่ตรงกับความคาดหวัง ใจที่ไม่ยอมรับจึงเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า การยอมรับความจริงจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่คือการยอมรับว่า คนอื่นมีเหตุปัจจัยของเขา เรามีหน้าที่ดูแลใจของเรา ไม่ใช่เอาใจไปผูกกับการกระทำของใคร ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งใดไม่อยู่ในอำนาจบังคับ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ เราจะเลิกโทษตัวเอง เลิกโทษผู้อื่น และเริ่มเห็นความจริงอย่างเป็นกลาง ตัวอย่างของคนที่ล้มเหลวทางธุรกิจ บางคนไม่ยอมรับ จมอยู่กับความเสียดาย โทษตัวเองไม่รู้จบ แต่บางคนยอมรับว่า นี่คือผลของเหตุที่ทำมา เขาเจ็บแต่ไม่จม เพราะใจเขาไม่หลอกตัวเอง ไม่ปฏิเสธความจริง เมื่อใจยอมรับความจริงได้ สติจะตั้งมั่น ปัญญาจะมองเห็นว่าอะไรควรปล่อย อะไรควรเรียนรู้ และอะไรควรเริ่มใหม่ โดยไม่แบกความทุกข์เก่าไว้ตลอดทาง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความรู้แจ้งไม่ได้เกิดจากการหนีทุกข์ แต่เกิดจากการเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง เมื่อเห็นทุกข์ชัด ใจจะไม่หลง และเมื่อใจไม่หลง หนทางแห่งความพ้นทุกข์จะค่อยๆปรากฏขึ้นเอง
เมื่อใจเริ่มยอมรับความจริงอย่างต่อเนื่อง เราจะค่อยๆเห็นว่า ความทุกข์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยคิด สิ่งที่น่ากลัวจริงๆ คือ การไม่ยอมมองมันตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม เพราะการเห็นทุกข์อย่างตรงไปตรงมา คือจุดเริ่มของปัญญา ในชีวิตจริง หลายคนกลัวความล้มเหลว กลัวการสูญเสีย จึงพยายามหลอกใจตัวเองว่าทุกอย่างยังดี ทั้งที่ความจริงไม่ใช่ การหลอกใจอาจช่วยให้สบายชั่วคราว แต่ลึกลงไปใจจะอ่อนแรง เพราะต้องฝืนความจริงตลอดเวลา และความฝืนนี่เองคือเหตุแห่งความทุกข์ที่สะสม พระพุทธเจ้าสอนว่า ความจริงไม่ทำร้ายใคร มีแต่ความไม่ยอมรับความจริงเท่านั้นที่ทำร้ายใจ เมื่อเราเจ็บป่วย ความจริงคือร่างกายไม่เที่ยง แต่ใจที่ไม่ยอมรับจะถามว่าทำไมต้องเป็นเรา คำถามนี้ไม่ได้ทำให้ร่างกายหาย แต่ทำให้ใจทุกข์เพิ่ม ลองดูคนที่เผชิญปัญหาอย่างมีสติ เขาอาจร้องไห้ อาจเสียใจ แต่เขาไม่หนี ไม่ปฏิเสธ ไม่โทษฟ้าโทษดิน เขายอมรับว่านี่คือผลของเหตุปัจจัย และจากการยอมรับนั้น เขาจึงค่อยๆตั้งหลักได้ ในทางธรรม การยอมรับความจริงคือการหยุดสร้างภพใหม่ในใจ เมื่อใจไม่ปรุงแต่งต่อ เวทนาก็เกิดแล้วดับ ไม่กลายเป็นความทุกข์ยืดเยื้อ นี่คือหลักปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง หลายคนคิดว่าถ้าไม่คิดมากทุกข์จะหาย แต่ความจริงคือไม่ใช่การไม่คิด แต่คือการคิดอย่างรู้เท่าทัน รู้ว่าสิ่งนี้เป็นเพียงสภาพหนึ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา และไม่อยู่กับเราตลอดไป ตัวอย่างของคนที่ถูกนินทา คนหนึ่งโกรธ เก็บมาคิด ถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนั้น อีกคนหนึ่ง ยอมรับว่าคำพูดคนเปลี่ยนไม่ได้ เขาฟัง พิจารณา และวางลง เหตุการณ์เดียวกัน แต่ใจที่ยอมรับไม่ต้องแบกทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดไม่ควรยึด สิ่งนั้นไม่ควรแบก เมื่อใจเข้าใจตามนี้ เราจะเริ่มปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องถือ และพลังชีวิตจะค่อยๆกลับคืนมา การยอมรับความจริงจึงไม่ใช่เรื่องของคนอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าของผู้มีสติ กล้าที่จะมองชีวิตตามที่เป็น ไม่ตามที่อยากให้เป็น และในความกล้านั้นเอง เมล็ดพันธุ์แห่งความพ้นทุกข์กำลังค่อยๆงอกงามอยู่ในใจ
เมื่อใจเริ่มฝึกยอมรับความจริงในเรื่องเล็กๆได้ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในชีวิตประจำวัน เรื่องที่เคยทำให้หงุดหงิดทั้งวัน กลับกลายเป็นเพียงเรื่องหนึ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เพราะใจไม่เข้าไปยึดว่ามันต้องเป็นอย่างใจคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นความเกิดดับ ผู้นั้นเห็นทางแห่งความหลุดพ้น การยอมรับความจริงคือการเห็นการเกิดและการดับอย่างไม่หลง
ในชีวิตจริง หลายคนทุกข์กับคำว่า ไม่ยุติธรรม ทำดีแต่ไม่ได้ดี อดทนแต่ไม่ได้รับการเห็นค่า ความจริงคือ ผลของกรรมไม่ได้ให้ผลทันทีเสมอไป แต่ใจที่ไม่ยอมรับจะเผาใจตัวเองด้วยความคับแค้น ทั้งที่เหตุการณ์ภายนอกไม่ได้ทำร้ายเราเท่ากับใจของเราเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกธรรมมีแปดประการ ได้แก่ได้กับเสีย ยศกับเสื่อม สรรเสริญกับนินทา สุขกับทุกข์ ผู้ไม่รู้เท่าทัน ใจจะไหวตามโลกธรรม แต่ผู้ที่ยอมรับความจริงของโลกจะไม่เอาใจไปฝากไว้กับสิ่งเหล่านี้ เมื่อใจไม่ฝาก ใจก็ไม่ถูกดึง และความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้นเอง ลองดูตัวอย่างของคนที่ถูกตำหนิอย่างไม่เป็นธรรม คนหนึ่งโกรธ อธิบายไม่หยุด พยายามพิสูจน์ว่าตัวเองถูก อีกคนหนึ่งยอมรับว่าคำพูดคนควบคุมไม่ได้ เขาพิจารณาว่ามีส่วนไหนควรแก้ ส่วนไหนควรวาง ใจเขาจึงไม่หนัก แม้สถานการณ์จะเหมือนกัน การยอมรับความจริงจึงไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการไม่เอาอารมณ์เข้าไปนำปัญญา เมื่อใจสงบพอ เราจะเห็นเหตุและผลชัดขึ้นว่า อะไรคือเหตุแห่งทุกข์ และอะไรคือทางออกที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาคือเหตุให้เกิดทุกข์ และตัณหาจะทำงานได้เมื่อใจไม่ยอมรับความจริง อยากให้ได้ดังใจ อยากให้เป็นอย่างคิด อยากให้ไม่เปลี่ยน แต่ความจริงคือทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนตลอดเวลา เมื่อใจเห็นตรงนี้ชัด ความอยากจะค่อยๆอ่อนกำลัง ในชีวิตของคนทำงาน หลายคนทุกข์เพราะกลัวอนาคต กลัวตกงาน กลัวไม่มั่นคง กลัวไม่เป็นอย่างที่หวัง ความจริงคือ อนาคตยังไม่มาถึง แต่ใจกลับทุกข์ล่วงหน้า เพราะไม่ยอมรับความไม่แน่นอน การยอมรับว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน กลับทำให้ใจเบาและยืดหยุ่น เมื่อใจยอมรับความจริงได้มากขึ้น เราจะเริ่มอยู่กับสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบัน ทำเหตุให้ดีโดยไม่แบกผลล่วงหน้าไว้ในใจ นี่คือการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม ที่ไม่ฝืนโลก ไม่ฝืนธรรม และไม่ฝืนใจตัวเอง เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการยอมรับความจริง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดขึ้นในใจตัวเอง สิ่งที่เคยทำให้ใจสะเทือนแรง กลับกลายเป็นเพียงคลื่นลูกหนึ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เพราะใจไม่รีบตีความว่า นี่คือปัญหาใหญ่ นี่คือความล้มเหลว นี่คือความสูญเสียที่ทนไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งทั้งหลายไม่ควรถือมั่น เพราะไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตามใจเรา เมื่อใจเห็นความจริงข้อนี้บ่อยๆ ความยึดจะค่อยๆอ่อนลง ในชีวิตจริง หลายคนทุกข์เพราะบทบาทที่เปลี่ยนไป จากคนที่เคยประสบความสำเร็จ กลายเป็นคนที่ต้องเริ่มใหม่ ความจริงคือสถานการณ์เปลี่ยน แต่ใจยังยึดภาพเดิมของตัวเองไว้ จึงเกิดความทุกข์จากการเปรียบเทียบว่า เราไม่เหมือนเดิม เราไม่ดีเหมือนก่อน ทั้งที่ความจริงคือชีวิตกำลังดำเนินไปตามเหตุปัจจัย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ตำแหน่ง ชื่อเสียง ฐานะ เป็นเพียงสภาพหนึ่งที่เกิดแล้วดับ เมื่อใจไม่ยอมรับความจริงนี้ ใจจะเอาความเปลี่ยนแปลงของขันธ์มาเป็นตัวตัดสินคุณค่าของชีวิต และนั่นคือเหตุแห่งความทุกข์ที่ลึกและเงียบ ลองดูตัวอย่างของคนที่ถูกลดบทบาทในที่ทำงาน คนหนึ่งโกรธ น้อยใจ รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า อีกคนหนึ่งยอมรับว่าบทบาทเปลี่ยนได้ตามเหตุปัจจัย เขาใช้โอกาสนี้เรียนรู้ตัวเองใหม่ เหตุการณ์เดียวกัน แต่ใจที่ยอมรับไม่ถูกทำลาย ในทางธรรม การยอมรับความจริง คือการแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้น กับความหมายที่ใจเราใส่เข้าไป เหตุการณ์เป็นเพียงเหตุการณ์ แต่ใจมักเติมความคิดว่ามันไม่ยุติธรรม มันไม่ควรเป็น มันแย่เกินไป ความคิดเหล่านี้ไม่ใช่ความจริงแท้ แต่เป็นการปรุงแต่งของใจ เมื่อเห็นตรงนี้ชัด ใจจะเริ่มปล่อยได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง แต่ใจที่ไม่ยอมรับจะพยายามทำให้สิ่งไม่เที่ยงเที่ยง จึงเหนื่อยจึงทุกข์ เมื่อใจยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงคือธรรมดา ใจจะหยุดต่อต้าน และความสงบจะค่อยๆแทรกเข้ามา ในชีวิตคู่ หลายคนทุกข์เพราะอีกฝ่ายไม่เหมือนเดิม จากความใส่ใจกลายเป็นความเฉยชา ความจริงคือใจคนเปลี่ยนได้ตามเหตุปัจจัย แต่ใจเรากลับยึดความทรงจำในอดีตเป็นความจริงเดียว เมื่ออดีตไม่กลับมา ใจจึงเจ็บไม่รู้จบ การยอมรับความจริงไม่ได้หมายความว่าต้องทนอยู่กับความทุกข์ แต่หมายถึงการยอมรับสภาพที่เป็น เพื่อให้ปัญญาเลือกทางเดินต่อ เมื่อใจไม่หลอกตัวเอง เราจะรู้ว่าควรปรับ ควรวาง หรือควรถอยออกมา โดยไม่แบกความโกรธและความคับแค้นไว้ในใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความดับทุกข์เกิดจากความดับเหตุแห่งทุกข์ และเหตุแห่งทุกข์จำนวนมาก เริ่มต้นจากการไม่ยอมรับความจริง เมื่อใจเห็นเหตุชัด ใจก็จะค่อยๆวาง และการวางนี้เองกำลังพาใจเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ทีละน้อย
ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราเสมอมา ไม่ใช่การหนีทุกข์ แต่คือการเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามจริง ใจจะไม่หลง และเมื่อใจไม่หลง หนทางแห่งความพ้นทุกข์จะค่อยๆเปิดออกเอง การยอมรับความจริงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตจากภายใน เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคนอื่น ขอเพียงเปลี่ยนมุมมองของใจ ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนได้ เมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ยอมรับว่าความพลัดพรากเป็นธรรมดา ยอมรับว่าใจคนและสถานการณ์ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ ใจจะเลิกดิ้น เลิกฝืน เลิกแบกสิ่งที่เกินกำลัง และตรงนั้นเองความสงบจะเริ่มปรากฏ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหตุแห่งทุกข์คือความยึด และความยึดจะเบาลงเมื่อปัญญาเห็นความจริง ไม่ใช่เห็นเพราะบังคับตัวเอง แต่เห็นเพราะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การยอมรับไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้ใจเป็นอิสระ ถ้าวันนี้คุณยังเจ็บ ยังเสียใจ ยังผิดหวัง นั่นไม่ใช่ความผิด แต่ขอเพียงอย่าเพิ่มทุกข์ด้วยการต่อต้านความจริง ค่อยๆยอมรับ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆวาง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มจากตรงนี้ เมื่อใจเปลี่ยน การคิดเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน และผลของชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนตามเหตุปัจจัย นี่คือหนทางแห่งธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ชัดเจน ก่อนจากกัน ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามารับฟังคลิปนี้จนจบ ขออนุโมทนากับความตั้งใจดีของทุกท่าน ขอให้ธรรมะที่ได้รับในวันนี้เป็นแสงสว่างเล็กๆในใจ ขอให้ทุกท่านค่อยๆยอมรับความจริง ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยสติและปัญญา และพบความสงบที่ไม่ต้องวิ่งหา แต่เกิดขึ้นจากใจที่รู้เท่าทัน ขอให้ทุกท่านพ้นทุกข์และเข้าถึงความเบาอย่างแท้จริงครับ ขอฝากทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และใช้คำคิดเห็นที่สร้างสรรค์ เพื่อให้ธรรมะนี้ไปถึงผู้คนที่เป็นทุกข์ต่อการยึดติด และขอขอบใจจากใจทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาฟังคลิปนี้ การฟังธรรมะนี้ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอให้ธรรมะที่ท่านได้รับในวันนี้ เกื้อกูลต่อใจของท่าน ให้ใจสงบ เบา และเข้มแข็ง พร้อมจะรับรักษาตนเอง ไม่ต้องคาดหวังจากใครอีกต่อไป สาธุ